วันนี้มีน้องเบลมาแล้วนะครับ
ยิ้มแฉ่ง
เอ้ยสดชื่น
ตอน 2000 BC เนี่ย Roman Empire มันใหญ่มาก
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่
นี่นะครับกำแพงโค้งๆอันนี้คือ Royal Crescent นะครับ เอ้ย สวัสดีทุกคน
สวัสดี สวัสดี
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
Bath Station ด้วย
Bath Roman Bath
Roman Bath Roman Bath
Bath Spa ใช่แล้วเราอยู่ที่ Bath Spa นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟ เพิ่งมาถึงเลย เพิ่งมาจาก Stonehenge เพื่อนๆเนี่ยไปเก็บกระเป๋ากันแล้วเหลือสองคน รอใครวะ
มี mission ด้วย รอน้องเบล
รอน้องเบล หายตื่นเต้นไหม
มึงตื่นเต้นมากอะพอกันอะพอกัน <laughs> เหรอวะ
เราจองร้านอาหารไว้ เดี๋ยวไปรีวิวร้านอาหาร แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยว Roman Bath ว่าจะเป็นยังไง เป็นที่อ่างอาบน้ำที่เก่าแล้วก็ใหญ่ที่สุด Bath ก็จะเป็นเมืองน่ารักน่ารักนะครับ เล็กๆโอเคแล้วก็ฝากกด like กด share กด subscribe ให้ช่อง Mr.Phoops ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน Bath จะมีอะไรเที่ยวเราไปดูกันเลยครับ
We show up in the party.
อ้าว อยู่ไหนอะน้องเบลอยู่ไหนอะ
ไหนวะ
ไหน อยู่ไหน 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 ฮะ ตะโกนตะโกน
อายเขาที่
ครับ on the way to ร้านอาหารนะครับ เราจองไป วันนี้มีน้องเบลมาแล้วนะครับ โอ้หนุ่มๆนี่แช่มชื่นเลย
ยิ้มแฉ่ง
เอ้ยสดชื่นเลย
ทั้งวันซึมทั้งวัน
เก็บปากกาหน่อยหนุ่มๆมาแล้วบัสมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นบัสกันไปที่ร้านอาหารนะ ตอนนี้เรากำลัง on the way to lunch นะครับ ที่บัสมีอะไรสวยวะ
หลายอย่างหลายอย่าง
เช่น
ไม้
เอ้ย หนุ่มๆ
ออกหน้าออกตาเลยนะ
พวกมึงทุกตัว โอเคครับ คืองี้ครับ ผมจะบอกว่าที่แปลกก็คือรถบัสที่เนี่ย แม่งราคาแพงกว่าที่ลอนดอนเหลือเชื่อป่ะ ขึ้นทีนี่คือ 2.5 ปอนด์ประมาณ 120 กว่าบาท ลอนดอนนี่คือปอนด์เดียว 45 บาท ก็ดีใจที่ได้กลับมาในเมืองนะครับ ไปซาลส์เบอรีมาโคตรบ้านนอก
ใช่ครับอันนี้เจอกุ้ง
พันนี้จะกุ้ง
พรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้เจอกันเชื่อเธอไม่รอบ
ชอบหรือเธอไม่รู้
ใครที่ชน
คนที่ใช่
ไปหาหัวใจ
ความหาหัวใจ
หนุ่มๆหนุ่มๆ
ทำไม4 วันแรกไม่มีแบบนี้บ้างวะ
ซอยน้ำท่วม ซอยพี่น้ำท่วม พอเดียวพอเดียว เราก็เดินไปร้านอาหารนะครับ หลังจากบัสเดินประมาณ 8 นาที ก็ weather ก็คือดีมาก เดินชมเมืองบาสท่ามกลางสายฝนเร็วครับ เอ้ย โอป้าวะเนี่ย
เมื่อเช้ายังซึมๆอยู่เลย
เออ
จูจูจู
เช้าเซ็งๆเขาบัสน่ารักมากครับเตี้ยๆหน่อย มันอยู่บนแบบภูเขาด้วย ก็คือเมืองมันก็จะเรียบๆเป็นคล้ายๆกับสีเดียวกันหมด สีเทาๆน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวผมไปละ เดี๋ยวผมไปเจอร้านอาหารนะ เจอกัน bye โอเค ร้านอาหารนะครับ Marlborough Tavern นะครับ เขาบอกว่าร้านนี้เป็น local ที่ดังแทบจะแบบเป็น top 3 ของที่บาสเลยนะครับ
ร้านคนเยอะมากเลยครับ
แทบจะไม่มีที่นั่ง
เกือบไม่ได้กินแล้ว
เรียกได้ว่ามีแต่เรา
เออ มีแค่เราเลยแหละร้านก็น่ารักดีนะ
แค่ร้านเดียวที่น่ารักอ่ะ
มีอะไรน่าอีกปะ
พี่กล้องเดี๋ยวพี่กล้องแล้วจะเห็น
เฮ้ย โอ้ย มีความสุขจังเลย ดี เบลคิดว่าพวกพี่7คนเนี่ยใครมีแฟน ขอคนหนึ่ง
อ๋อพี่ภูมิ
อีกคนอีกคน อะไรทำให้คุณเลือกสองคนนี้วะ
ก็รู้ว่าพี่สามคนไม่ใช่แน่
โอ้ยหา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ เฮ้ย มันคืออะไรนะ ปลาอะไรนะ
เกินอ่าน
เกินอาดเกินอาด beef burger fish and chips fish and chips
เชฟใช้ได้ครับ
อันนี้อะไรวะเนี่ย
ไม่ทราบอ่ะ
เอาจริงว่ามันดูไม่น่ากินเลยอ่ะ
ไอซอส
อย่ามาเที่ยงเพื่อนกูดิ
เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย เล็กน่ารักมาก น่ากินมากครับ น่ากินมาก อันนี้นะครับเป็นไฮไลท์ของบาสเลย เห็นนะครับกำแพงโค้งๆอันนี้ คนจะมาถ่ายรูปตรงนี้กันเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันสวยใช้ได้นะใช้ได้ มีใครรู้ไหมว่านี่คืออะไรวะ Royal เลยนะ อ้าว อันนี้นะครับกำแพงโค้งๆอันนี้คือ Royal Crescent นะครับ ข้างในเป็นอะไร
แค่เป็นห้องเช่าธรรมดา
อ่ะ กลับมาใหม่ครับ ข้างในเป็นห้องเช่าธรรมดานะครับ สวยมากเลยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เรียกว่าอะไรนะ Royal Crescent นะที่นี่มันเป็นที่ที่เปิดของขวัญเพราะมันเรียกว่า Royal Crescent
เอ้ยนั่นมัน Present เนี่ยมีมุกด้วยนะพ่อหนุ่ม
เบา
เอ้ยเบาๆเดี๋ยวเราไป Roman Bath กันก่อนนะครับ เป็น Tourist Attraction อันดับหนึ่งของบาสเลย
ๆเจอกันที่นู่นนะครับ
อ้าว กลางเมืองของ บาสนะครับ เมืองเป็นไงเมืองนี้
ไม่มีตึกสูงแน่นอนอยู่แล้ว
ไม่มีตึกสูงแล้วตึกอ่ะมันเหมือนกันหมดใช่อย่างดูเลยเห็นไหมมันเทาแบบเอ้ยมันน้ำตาลหมดเลยจะบอกว่าแบบเมืองอ่ะตัวเมืองอ่ะมันจะแยกกับมหาลัยนักศึกษาที่เรียนอยู่ที่นี่นะครับ มหาลัยเขาจะอยู่บนเขา แล้วเวลาทุกครั้งอ่ะที่เขาจะลงมากินในเมืองอ่ะนั่งรถบัสครึ่งชั่วโมงลงมาใครจะมาเรียนบัสหรือว่าใครจะมาดูมหาลัยก็ต้องเผื่อเวลานิดนึง
We show up in the party.
We show up in the party.
แล้วเราก็ถึงหน้า Bath Spa แล้วนะครับ นี่ตรงนี้ Roman Bath ทางเข้า ที่ Roman Bath นะครับ ค่าเข้าคนละ 16 ปอนด์700 บาทนะครับ เออเขามี audio guide ให้ด้วยหยิบมาแล้วเนี่ย7คน 2 อันพอ เดินเข้ามาถึงเราก็จะเจอแบบเจออ่างใหญ่ ๆ เลยนะครับ คนเขาลงอ่างกันตรงนี้ เชดพระอาทิตย์จะตกดินด้วย คือจะบอกว่าที่นี่มันมีหลายอ่างมาก ไม่ได้มีอ่างเดียว มีอยู่ 4 อ่างทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละอ่างเป็นยังไงนะ นี่อ่างแรก อ่างใหญ่สุด
Night and day it rained the whole day till on Sunday. I'm waiting for shiny.
รูปปั้นนี่เป็น Roman god อาธีนาใช่ไหม
Athena
อาเธนา
Goddess of Wisdom นี่ Hermes ไม่ใช่ที่แบรนด์นะ
นั่นเฮอร์เมส
มัน Hermes
ถามว่าทำไมที่ UK ถึงมี Roman art อย่างนี้นะครับ
ตอน 2000 BC เนี่ย Greek Empire เอ้ย Roman Empire มันใหญ่มาก
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่
เออ
มันก็เลย invade UK ไป
เขาก็เลยมา
ใช่เขา take over
สร้างมา นี่คือห้องที่สองนะ บ่อนี้แม่งคือ hot spring เว้ย
แม่งไม่ได้ดีขึ้นเลย
ก็คืออันนั้นเป็นบ่อน้ำเย็น อันนี้บ่อน้ำร้อน ว่างั้นเถอะ
December, I remember
เออ นี่น่าจะร้อนจริงนะ ควันขึ้นเลย
24/7 I love you. Can I feel now the rain is love? Can I?
นี่ก็จะเป็นทางลงมานะครับ เขาก็จะบอกเป็นพิพิธภัณฑ์บอก history ของ Roman Bath เชี่ย พวกนี้คือหินอะไรวะ เหมือนจะเป็นทางน้ำนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นทางน้ำสร้างไว้แบบเอาน้ำเข้าบ่อ
Waiting for you, hoping that this rain is falling. I say for you good night.
อันนี้นะครับ มันเป็นสัญลักษณ์พิเศษของที่นี่ เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยว่างั้นเถอะ คือหินที่เขามีอยู่เนี่ยคือสิ่งที่เหลืออยู่ ส่วนไอ้โปรเจคเตอร์ที่เขาฉายไปคือเมื่อก่อนมันเป็นยังไง ก็คือ basically พิพิธภัณฑ์เนี่ยครับ ก็จะมีคล้ายๆกับหินที่มันแบบผุพัง แล้วก็เขาก็จะ predict ว่าความจริงแล้วหินน่ะก้อนนั้นน่ะมันแตกออกมาจากก้อนใหญ่ที่เป็นรูปอะไร ยกตัวอย่าง ก้อนนี้ครับหินก้อนนี้ความจริงแล้วมันเป็นรูปอะไร มันเป็นรูปหมูป่า แต่ว่าส่วนที่มันหายไปก็คือส่วนขาวๆ
Like the rainy day.
อันนี้ก็จะเป็นทางน้ำนะครับ
Hot Spring
อ๋อ บ่อน้ำพุร้อนนะ ที่เห็นหินตะปุ่มตะป่ำตรงนั้นอ่ะ ก็คือเป็นแบบที่นั่งของคนเมื่อก่อน แล้วเขาก็จะมีทางน้ำไหลออกมา เหมือนนั่งแช่ขาว่างั้นเถอะ อารมณ์ประมาณแบบบ่อออนเซ็น ลงอ่างกันไหมหนุ่มๆพอมันเก่าแล้วมันไม่ค่อยน่าลงเลยนะ
รู้ไหมภาษาอังกฤษเอามาจากภาษาโรมัน
หรอโรมันเหรอ
ABC เหมือนกันเนี่ยนะ
เออว่ะ แล้วมึงรู้ได้ไงว่ามันไม่ใช่โรมันเอามาจากภาษาอังกฤษวะ
เพราะว่าโรมันมาก่อนอังกฤษ called Roman numerals for a reason.
เชี่ยบล็อกกูมีความรู้ขึ้นมาเลย
Follow IG ด้วยนะ
เซียนนะครับ
ติ้ง
หินก้อนนี้นะครับ บอกว่าเมื่อก่อนคนสมัยโรมันเขาฆ่าสัตว์แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้เพื่อ predict future เป็นความเชื่อ
Your sweet smile.
อันนี้นะครับคือน้ำที่เขาอาบเสร็จแล้วเขาก็จะ drain ออกมาเหมือนน้ำทิ้งอะท่อน้ำทิ้งอะครับท่อใหญ่มากเลยนะเราก็ปล่อยลงแม่น้ำนะครับ นี่คือแม่น้ำสังเกตว่ามีควันด้วยเพราะมันร้อนนะครับมันเป็นบ่อน้ำร้อนแม่งทำ museum ดีมากบอกเลยว่าอัปเกรดบ่อน้ำแล้วให้มันดูดีดูมีอะไรขึ้นมาด้วย museum เราอยู่ที่ Roman Bath ข้างล่างแล้วนะครับอยู่ตรงกลาง The Great Bath แล้วก็มี East Bath ทางเข้า East Bath แล้วก็ทางเข้า West Bath ทั้งหมด 3 อันบ่อน้ำพุร้อนตรงนั้นอีกด้วยเป็น 4อาบน้ำเปล่าหนุ่มๆเฮ้ยลงว่า เชดมีไฟด้วยนะครับ มีไฟด้วย
Dun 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 dun.
ขอให้สุขภาพดีนะ
ตามมันเลยนะครับ
ที่พูดกับที่ฟังไม่มีใครฟังเลย เอามา
All together, it's nice. Have you ever seen?
East Bath นะครับ เป็นห้องอาบน้ำฝั่งทาง East
ตะวันอะไร
ตะวันตก
พูดเป็นเล่นมาเนี่ย
East ตะวันออก ห้าม เฮ้ย อันนี้เป็นคล้ายๆกับห้องซาวน่า มีสปา ห้องแต่งตัวนะครับ ห้องแต่งตัวเล็กมาก นี่นะครับ เขาก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ นี่คือเขาเรียกว่าแบบจุดถ่ายรูป main ของที่นี่เลย เขาก็มาถ่ายรูปกันแค่นี้แหละ Roman Bath ตรงนี้นะครับ เราอยู่ในห้องคือจะเห็นว่าพื้นของบ่อน้ำพุอันตรงกลางเนี่ยครับ เป็นเหรียญหมดเลย คืออะไร คือเวลาคนโรมันนะครับ เขาจะมาขอพรเนี่ย เขาก็จะโยนเหรียญลงไป เขาก็ขออะไรดีอ่ะ
ขอให้แฟนชื่อเบล
เอ้ย
It's like
โหโห แต่ละคน ลงปะ
ไม่ลงอยู่นู่นเลย
ทำไมต้องลงไม่เข้าใจ
เออ ผ่อนเป็นจริงแล้ว เราก็ออกมาจาก Roman Bath แล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้ตั๋วก็ 16 ปอนด์ขอย้ำอีกที แล้วก็ไปดูแบบศิลปะโรมัน ก็โอเคนะ เป็น tourist attraction ที่เดียวในเมืองบาสเลยเดี๋ยวเราเที่ยวเมืองบาสอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราไปบริสตอลกันนะครับ ฝากกด like กด share กด subscribe กดกระดิ่ง ring the bell ให้ช่อง Mr.Phoops ด้วยนะครับ
บาย เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันบริสตอล